ทุกคนก็ มันเหมือนกันนั่นแหละ เราสร้างสติดูกาย มันก็เหมือนกัน มีสติดูกายมันก็ต้องเห็นความหลง มันตรงกันข้าม ความรู้สึกตัวกับความหลงมันตรงกันข้าม ความรู้สึกตัวเนี่ย สร้างให้เกิดสัมมาสมาธิสัมมาสติ เหมือนกับเครื่องตรวจสอบ สิ่งที่ทำให้เกิดความไม่เป็นธรรม เป็นเครื่องตรวจวัตถุระเบิด จะซ่อนอยู่ที่ไหนก็ต้องรู้ในกระเป๋าใน ที่ไหนก็ต้องรู้ มันเป็นเครื่องโดยตรง เครื่องตรวจวัตถุระเบิด เครื่องตรวจวัตถุที่มีพิษมีภัย ไม่มีตรงไหนปิดบังอำพรางได้ เหมือนกับสมัยหนึ่ง ผมไปประเทศสิงคโปร์ ผมมีมีดตัดเล็บเล่มเล็กๆอยู่ในกล่อง เข็มเย็บผ้าที่คุณยูกิซื้อให้นานแล้วสิบกว่าปี มีเข็มมีด้ายมี ตัดเล็กๆเท่ากับ เส้นหญ้าอะไรก็ว่าได้ เขาก็ตรวจ ตรวจแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันลืมไปว่ามันมีมีดเขาก็ทำนิ้วมือบีบปั๊บๆอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ผมก็บอกว่าไม่มีไม่มี เขาก็เอาอันนั้นไปตรวจเอานี่ไปตรวจ เขาเหลืออันเดียว คือกล่อง เข็มเย็บผ้า เขาก็ให้เราแกะดูแกะดูก็เห็นมีดตัดเล็บเล็กๆโอ้ เขาก็หัวเราะ เราก็หัวเราะ เอ้มันขนาดนั้นอ๋อเครื่องตรวจ มันอยู่ในที่ไหนมันก็เห็นตรวจสอบจนเห็นมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ การเจริญสตินี่มันโดยตรง ถ้าจะ ให้เป็นเส้นทางเข้าสู่การตรัสรู้ มันก็เห็นโดยตรงเห็นความหลงเห็นความทุกข์โดยเฉพาะความทุกข์ในโชว์ โชว์มาก โชว์กว่าอย่างอื่นถ้าถ้าได้ตรวจสอบ ถ้าไม่ยังไม่ได้ตรวจสอบอันอื่นจะโชว์ ความรักความชังความวิตกกังวลโดยเฉพาะความหลงโชว์ไม่ค่อยจะรู้จัก ถ้ามีสติเนี่ยความหลงความทุกข์เนี่ยโชว์ออกหน้าออกตา เป็นการที่จะทำให้เกิดการเข้าถึงวิธีการที่จะได้ เห็นอริยสัจสี่นะ เห็นอริยสัจสี่ แล้วคำถามที่ว่ามันเกิดสมาธิตรงไหนมันเกิดปัญญาตรงไหน อันนั้น แม่นตอบก็ตอบไม่ถูกหรอก ผู้ปฏิบัติจะต้องเข้าไปเห็นเอง เคยพูดอยู่เสมอว่ามันไม่มีคำถามมีแต่คำตอบอันเป็นสัจธรรมจริงๆมันเป็นแต่คำตอบคำถามมันจะไม่มี สมาธิตรงไหน ปัญญาอย่างไร ทำลายความโลภความโกรธลงอย่างไร แม้แต่ตอบก็ตอบไม่ถูก ถ้าผู้ที่เจริญสติโดยตรงนะ ตรงไหนมันเป็นความหลงตรงไหนมันเป็นความรู้เขาจะรู้จักดำเนินไปเอง ก้าวไปเอง หลงทีไรเขาก็รู้เพราะความรู้มันมีอยู่แล้วความรู้สึกตัวเราสร้างขึ้นมาแล้ว มันมีวัตถุตรวจแล้ว เวลาใดที่มันหลงก็รู้ขึ้นมา การที่เขาใส่ใจที่จะให้เกิดความรู้สึกตัวอยู่เสมอ โดยเฉพาะการเจริญสติตาม หลักของสติปัฏฐาน กายบัพพะสัมปชัญญะบัพพะจิตบัพพะคือการเคลื่อนไหวของกายของจิต การเคลื่อนไหวของกายของจิตมันก็เป็นหน้าที่ของความรู้สึกตัว แม้มันเคลื่อนไหวโดยเราไม่รู้มันก็จะต้องรู้ แล้วนี่เราใส่ใจที่จะต้องรู้อยู่เสมอมันก็ยิ่งรู้เข้าไป การใส่ใจที่จะรู้สึกตัวการใส่ใจที่จะรู้สึกตัวนี่ นี่แหละคือตัวสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิเริ่มต้นตรงนี้ ไม่ใช่สมาธินั่งหลับตานั่งสงบไม่ทำอะไร อันนั้นมันไม่ใช่ ไม่ใช่สัมมาสมาธิมันจะเกิดสมาธิ อันนั้นจะเป็นสมถะ สมถะนี่มันก็เป็น รูปเป็นแบบ อยู่ในกรอบอยู่ในถ้ำอยู่ในที่ทับที่กดเอาไว้ ข่มเอาไว้ใส่กรอบเอาไว้ใส่กล่องเอาไว้อันนั้นมันเป็นสมถะ ใส่กล่องเอาไว้ กดเอาไว้ปิดเอาไว้ แต่ว่าสัมมาสมาธิเนี่ยไม่ต้องไปใส่กล่องแบบนั้น มันใส่ใจที่จะรู้อยู่เสมอเอาของจริงมารู้เอาของไม่จริงมารู้ เอาของผิดมารู้เอาของถูกมารู้เอาของที่เป็นทุกข์มารู้เอาของที่ไม่เป็นทุกข์มารู้ สมาธิสมาธิตัวเนี้ย อะไรก็ตามมันจะเป็นสมาธิมันจะเป็นสัมมาสมาธิมันจะรู้มันจะเห็นของจริงมันก็เป็นของจริงของไม่จริงก็เป็นของไม่จริง ไม่มีอะไรหลอกสมาธิได้ เป็นความหลง มันหลอกความรู้ไม่ได้เพราะมันมีสมาธิ มันทำเป็นแล้ว หลงทีไรก็รู้เนี่ยสัมมาสมาธิ มันทุกข์ทีไรก็รู้เนี่ยสัมมาสมาธิ อะไรที่มันจะเป็นยังไงมันสมาธิมันเจ็บมันปวดมันร้อนมันหนาวมันหิวมันอะไรก็ตามแม้จะเดินอยู่มันเหน็ดมันเหนื่อยก็รู้สึกมันเป็นสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิใส่ใจที่จะรู้ใส่ใจที่จะรู้อยู่เสมอ ระหว่างความรู้สึกตัวกับการใส่ใจที่จะเป็นสมาธิ มันอันเดียวกันปราศจากกันไม่ได้ความรู้สึกตัวกับสมาธิกับปัญญากับศีลหมดเนี่ยมันเป็นอันเดียวกัน เหมือนกับเราเปิดกล่องปิดกล่อง มันอันเดียวกัน หรือเหมือนกับเรากินข้าวที่เราว่ากินข้าวที่จริงมันไม่ใช่กินข้าวอย่างเดียวมาพร้อมกันทั้งกับทั้งผักทั้งอะไรต่างๆ แต่ว่ากินเนี่ยมันไม่ใช่การขบการเคี้ยวอะไรที่มันแยกมันย่อยมันแยะอยู่ตรงนั้นแล้ว จนอิ่มแล้วก็สำเร็จในความอิ่มอิ่มก็อิ่มจริงๆความอิ่มก็ต้องไม่ต้องไปถามใคร มันอิ่มเอาเองเพราะ เขาก็รู้จักเขาอิ่มเอาเองเวลาเขาหิวเขาก็รู้จักเขาหิวเขาก็รู้จักกิน ในการเจริญสติที่เป็น สติดูกายดูจิตเนี่ยมันเป็นของดุ้นดุ้นทันทีแล้วมันก็ใช้ได้ เวลามันหลงมันก็ใช้ได้มันเกิดความรู้สึกตัวมันใช้ได้จริงๆความรู้สึกตัว สติมันก็ใช้ได้จริงๆสมาธิมันก็ใช้ได้จริงๆถ้าไม่มีสติไม่มีสมาธิเขาจะไม่เห็นความหลงไม่เห็นความทุกข์ไม่เห็นความรู้ไม่เห็นความอะไรต่างๆเพราะมันใส่ใจอยู่ เหมือนเราใส่ใจอ่านหนังสือ มันก็อ่านหนังสือรู้ความหมายของหนังสือทำตามปฏิบัติตาม เราขับรถ ป้ายจราจรเราอ่านเราก็รู้เราก็ปฏิบัติตาม ตามันอ่านตามันเห็นมันก็อ่าน ขณะที่อ่านมันก็ใส่ใจอ่านก็เป็นสติเป็นสมาธิเป็นปัญญา เอาตัวรอดได้ สมาธิแบบนี้เป็นสัมมาสมาธิ สมาธิที่นั่งหลับตาอยู่ที่เดียวปิดห้องปิดประตูอยู่ในถ้ำอันนั้นไม่ใช่สัมมาสมาธิมันเป็นทำให้ฝึกสมถะเล่นอยู่ในสมถะสงบอยู่เช่นนั้น ผู้ที่ ไม่ค่อยมีงานมีการก็ทำแบบนั้นได้ ถ้าจะให้ พวกเราไปอยู่นั่นก็ได้ไปนั่งสงบอยู่ในถ้ำในเขาเอาพอปฏิบัติแล้วรู้ทำแล้วไป หาปลีกตัวปลีกวิเวกไปอยู่คนหนึ่งคนเดียวมันก็ได้ ผมเคยพูดให้ใครน้อฟังจะไม่ได้ถ้าจะหาความสุขแบบนั้นนะ ไม่มีใครมีความสุขเท่ากับหลวงพ่อ ถ้าจะหาแบบนั้นนะไม่มีใครมีความสุขเท่ากับเรา ถ้าจะเอาแบบนั้นไม่เอาการเอางาน ไม่เป็นสัมมาสติไม่เป็นสัมมาสมาธิ ไม่เอาการเอางานสัมมาสมาธิเนี่ยมันเอาการเอางาน ทำหน้าที่ให้ถูกให้ท่อง ให้เกิดความชอบ สิ่งไหนที่ไม่ชอบทำให้เกิดความชอบสัมมาสมาธิสัมมาสติปัญญาทั้งนั้น ไม่ชอบด้วยตนเองไม่ชอบกับคนอื่นสิ่งอื่นวัตถุอื่นหลายอย่างที่ทำให้เกิดความชอบเกิดสัมมาสมาธิ เกิดสัมมาสติ เกี่ยวกับอะไรก็ตามทำให้เกิดความเป็นธรรม สิ่งที่ไม่เป็นธรรมเมื่อ มีสัมมาสติสัมมาสมาธิก็เกิดความเป็นธรรมเกี่ยวกับอะไรก็ได้ เพราะนั้นจึงไม่ไปนั่งอยู่ในถ้ำในเหว อยู่ในถ้ำในกติในป่าในดงพงไพรที่ไหน ก็ต้องมาช่วยกัน มาช่วยกันช่วยเราช่วยคนอื่นไปในตัวเสร็จ ถ้าจะว่าเรามันมีความจำเป็นสัมมาสติสัมมาสมาธิหรือปัญญาหรือศีลสมาธิหรือปัญญามีความจำเป็น ใช่ให้มากๆใช่กับเราใช่กับคนอื่น สัมมาสติสัมมาสมาธิหรือศีลสมาธิปัญญา เป็น อาวุธเป็นวัตถุอุปกรณ์ที่จะนำไปใช้ กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ ปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ ดูแลต้นไม้ต้นไหนที่มันเหี่ยวต้นไหนที่ คนที่จะช่วย มันโก่งมันเอ็นก็หลักไปปักเอาเชือกไปผูก มันช่วยอย่างนี้ มันไม่ทิ้ง มองต้นไม้ก็เห็น ขอร้องให้เราช่วยเหลือ มันเกิดสมาสติสมาสมาธิมันช่วยเห็นผู้เห็นคนก็ช่วย คิดจะช่วย เขามาหาเราก็ยิ่งดีถ้าเขาไม่มาเราจะต้องเดินไป ลองวัดป่าสุกโตไม่มีใครมาหรอกผมก็ไม่อยู่หรอกที่นี่ เขาอยู่ไม่ได้จริงๆจะอยู่ทำไม ก็ต้องไปหาสอนคนไปหาช่วยคนไปหาบอกคน อยู่ไม่ได้แน่นอนถ้าไม่มีใครมา จึงเป็นสัมมาสติสัมมาสมาธิเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา มันโดยตรง แล้วมันก็ใช้ได้เมื่อมันหลงรู้สึกตัวมันใช้ได้ เหมือนเราไม่ข้าวมีอาหารเก็บไว้เวลามันหิวมันก็กิน เวลามันหนาวมันก็ห่มผ้าเวลามันร้อนมันก็อาบน้ำมันปวดหนักปวดเบามันก็ไปทำให้หมดทุกข์หมดเรื่องหมดราวไป สตินี่ครอบคลุมชีวิต สติถ้าพูดอันเดียวคือสติ ถ้าจะว่าอะไรมันก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมดสติทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญาทั้งสัมปชัญญะ ความอดทนทั้งเมตตาทั้งให้อภัยทั้ง อะไรต่างๆทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญาอันเดียว ทั้งต้นจากอันเดียวก็ไปได้ เหมือนเราเปิดประตูก็ไปได้หลายอย่างถ้าปิดประตูก็ออกไม่ได้ มันการเปิดตัวเองเนี่ยคือการมาเจริญสติมาดูกายมาดูจิต ถ้าใครไม่เห็นกายไม่เห็นจิตไม่เห็นความโลภความโกรธความหลงแสดงว่ายังไม่เปิดยังปิดอยู่ถูกกักถูกขัง ถูกซ้อมถูกเจ็บถูกปวด ถูกทุกข์คนที่มีทุกข์คือกักขังตัวเองคนที่มีความโกรธคือกักขังตัวเองคนที่มีความโลภความหลงคือกักขังตัวเองคนที่มีความวิตกกังวลเศร้าหมองคือคนกักขังตัวเอง คนที่ มันจะต้องเป็นอย่างนั้นคนกักขังตัวเองอะไรมาก็ถูกตรงนั้นแหละ มันขังไว้ ถ้าปล่อยแล้วไม่มีมันก็ไม่มีอะไรที่จะถูก เพราะความรู้สึกตัวมันก็ปล่อย ไขกุญแจแจ้โซ่หลุดออกไป แล้วก็เห็น เห็นอะไรก็ หลบได้หลีกได้เห็นโทษเห็นพิษเห็นภัย หลบได้ไม่ใช่เขามัดมือชก คนไม่รู้สึกตัวเหมือนกับถูกมัดมือชกเอามือไขว้หลังแล้วก็ชกหน้าเอาชกหน้าเอา เจ็บปวดร้องไห้หัวเราะเศร้าโศกคือคนถูกจำจองเอาไว้ ถ้าเรามีความรู้สึกตัวเนี่ย รู้โลกเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางมันหลงเราก็รู้เนี่ยมันทุกข์เราก็รู้เนี่ยมันโกรธเราก็รู้นะ มันร้อนมันหนาวมันปวดมันเมื่อยมันเป็นอะไรเราก็รู้อยู่ช่วยทั้งตัวเองได้ช่วยคนอื่นก็ได้ ช่วยสิ่งอื่นวัตถุอื่นก็ได้ นั่นแหละสัมมาสมาธิ ทำอะไรที่เป็นความชอบเกิดขึ้น ความชอบไม่ใช่เกิด อยู่ในท่านั่งสงบความชอบจะต้องแสดงออกทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมีปากก็ต้องพูดมีตาก็ต้องดูมีหูก็ต้องฟัง มีกายก็ต้อง รู้จักช่วยจักเหลือทำหนักให้เป็นเบาทำยากให้เป็นง่ายด้วยมือด้วยแรงด้วยกำลังของเรา ไปบอกไปสอน ช่างพูดช่างจาช่างบอกช่างสอน ต้องแสดงออกกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมให้มันเกิดผล หมดทุกข์หมดยากเราสอนให้คนเจริญสติ เราก็ทำให้เขาดู มันยกมือสร้างจังหวะเดินจงกรม ให้เขาดูให้เขาทำตามเราเป็นครูครูจะต้องแสดง ถ้าไปนั่งหลับหูหลับตาให้เขาดูนะ ไม่ทำอะไรนั่งปิดตาอยู่เป็นวันเป็นเดือน ปิดประตูเอาไว้ปิดประตูเรายังไม่พอยังปิดตาเข้าไปอีก ปิดตาเรื่องไม่พอต้องหลับเข้าไปภายในลึกๆไม่รู้เลย มันจะพัฒนาประเทศชาติได้ยังไงต้องออกมาต้องลุกขึ้น พากันนั่งยกมือสร้างจังหวะพากันเดินจงกรม พากันไปปรุงอาหารพากันทำความสะอาด พากันดูแลวัตถุสิ่งของพากันดูแลกายใจพากันดูแลคนอื่นด้วย เมื่อวานคุณหมอประเทืองก็ทำความสะอาดเห็นตักน้ำละ ศาลาหัวไตคนเดียวกังกังกังอ้าวเอาแล้วเอาแล้วคุณหมอประเทืองเอาแล้วหลวงพ่อก็เดินผ่านไปเฉย เออพอจะต้องไป ดูต้นไม้ว่าจะไปช่วย อาจารย์สมชายหลวงพ่อสมชายปลูกมะพร้าว พอไปดูแล้วไม่เห็นถือกล่องนมไปถือถุงนมไป กลัวให้เอาถุงนมไปฝากอาจารย์สมชายหลวงพ่อสมชาย พอไปดูป่า พาเด็กไปปลูกป่ารีบกลับมามาได้กล่องนมไปดูอาจารย์ สมชายหลวงพ่อสมชายปลูกป่าไม่เห็นเลย เห็นแต่ต้นมะพร้าวปลูกรอบสระร้อยต้นปลูก ไม่ทราบว่าคุณหมูไปช่วยด้วยใครไปช่วยด้วย ปลูกคือว่าปลูกคนเดียวได้ตั้งร้อยต้นโอ้โห เป็นประวัติศาสตร์เลย อ่าผมชวน เพราะว่าวันนี้เราปลูกต้นมะพร้าวร้อยต้น รอบภูสระ เออปลูกแบบไหนปลูกแบบนั้นแบบนี้ พอบอกกันแล้วก็ติดเด็กติดอยู่กับเด็กงานกลับไปกลับมากลับไปก็ เลยไม่ได้เลย พอเดินผ่านมาศาลาเห็นคุณหมอประเทือง วางหมอไตอยู่โอ้นี่ ต้องดูแลอย่างนี้สัมมาสติสัมมาสมาธิ ถ้าเห็นความสกปรกแล้วเลยไป สัมมาสมาธิไม่เกิด มันก็หมักหมมอยู่ตรงนั้นสัมมาสมาธิต้องเป็นงานเป็นการ ช่วยสิ่งไม่ดีให้เกิดความดี ช่วยสิ่งไม่ชอบให้เกิดความชอบขึ้นมา อะไรที่มันทำได้ปฏิบัติได้แล้วทำได้มันสกปรกทำให้มันสะอาด แล้วก็ทำให้เกิดความสะอาดแล้วก็สะอาดได้ สัมมาสมาธิทั้งนั้นสัมมาสติทั้งนั้นสัมมาหรือปัญญาทั้งนั้นแหละ มัน ครอบคลุมทุกอย่างครบวงจร ศีลสมาธิปัญญา สมาธิเนี่ยก็ครบวงจร เป็นพลังอ่านหนังสือก็รู้เรื่อง เอาสิ่งเอาของเก็บกุญแจเปิดประตูเปิดหน้าต่างรู้เรื่องรู้ราวสัมมาสมาธิ ถ้ามันเป็นสัมมาสมาธิมันเป็นสัมมาสติ ในอริยมรรคสัมมาสติสัมมาสมาธิ สุดยอดเลยทีเดียวมรรคมีองค์แปด สัมมาสมาธิ สุดยอดแล้ว ทำอะไรสำเร็จนี่ก็ไม่ต้องกลัวดอก มันก็ไปข้างหน้าเราเดินไปข้างหน้ามันก็ต้องไปข้างหน้า ก้าวไปข้างหน้ามันต้องไปข้างหน้าเราไม่ได้ถอยหลัง คนหลงต่างหากคือคนถอยหลัง คนรู้สึกตัวคือก้าวไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าผ่านอะไรผ่านความหลงผ่านอะไรทุกอย่างที่มันขวางหน้า แต่รู้สึกตัวผ่านความหลงผ่านความง่วงผ่านความวิตกกังวลผ่านไปตะเพื่อตะเพื่อเก่งเข้าไปเก่งเข้าไป ผ่านความโลภความโกรธความหลง ผ่านทุกข์ ตลอดที่สุด ที่สุด ของชีวิตถึงจุดหมายปลายทาง สำเร็จจนไม่มีอะไรทำมันไปข้างหน้า ถ้าเป็นการเดินทางสุดแผ่นดิน แต่ว่าแผ่นดินมันไม่สุดมันโลกมันเป็นวงกลม เราไปข้างหน้ามันก็กลับขึ้นมาเหมือนเดิมมันกลม มันมดแดงไต่ขอบกระด้งมันก็ไปทางเดิมไปทางเดิม เรานั่งเครื่องบินไปทางทิศตะวันออกมันก็มาทางเดิมมันก็มาแบบนี้มันก็วนอยู่นะ อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราชี้ไปทางไหนมันไม่ถูก ชี้ไปข้างหน้ามันไม่ได้ตรงแบบมันโค้งลงมาแบบนี้ แต่เราชี้มันถูกก็ตรงเนี่ย ตรงที่เรานั่งอยู่เนี่ยไฟก้นเราเนี่ย เพราะนั้นคนที่เจริญสติ ผู้ที่เจริญสติ มันก็ไปข้างหน้า มันก็เอาอะไรไว้หลังไว้หลัง ของที่ผ่านหน้าผ่านตาของที่เอาไว้ข้างหลังเพราะมันเห็นแล้ว ถ้าของที่อยู่ข้างหลังได้เพราะมันเห็นแล้ว เห็นที่มันอยู่ข้างหน้าเอามาไว้ข้างหลังบ่อยๆมันก็เกิดสัมมาสติเกิดสัมมาสมาธิเกิดปัญญาตรงนั้นไปพร้อมๆกันแล้วไปพร้อมๆกันแล้วของที่อยู่ข้างหลังก็ต้องเห็น เห็นแล้วมันจึงเอาไว้หลัง เห็นอยู่บ่อยๆมันก็เกิดปัญญา เห็นกายมันก็เกิดปัญญาเรื่องกายจนเห็นว่ากายสักว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เห็นเวทนามันเจ็บมันปวดต้องเห็น เราเดินไปข้างหน้ามันก็ต้องเห็นไม่เห็นก็เห็น มันทำให้เห็น ไม่มีอะไรที่จะมุดไม่ให้เราเห็นเรื่องของกายของใจจะออกมาให้เราเห็นแสดงให้เราเห็น จนหมดเปลือก มันก็มีปัญญามันก็มีสติมันก็มีสมาธิมันก็มีปัญญา ตรงนั้นแหละ ศีลสมาธิปัญญามันก็จักลุยไปเลยลุยแหลกไปเลย เหมือนคลาดเหมือนไถลุยพลิกแผ่นดินไปเลย เป็นปุยเป็นผงไปเลย เรียบไปเลย หายไปเลย เหมือนกับแถวศาลาหอไตร แถวเนี่ยก่อนเป็นป่าพงป่าหญ้าคา เอารถแทรกเตอร์ลุยไปเลย แหลกไปเลย แทบจะไม่ไม่มีหญ้าคาป่าพง ก็มีต้นยางขึ้นมาแทน มันลุยไป แหลกธรรมจักรจักรแห่งธรรมคือศีลคือสมาธิคือปัญญา แหลกไปเลย อะไรที่ไม่มีประโยชน์แหลกไปเลยเกิดประโยชน์ เกิดประโยชน์เกิดมรรคเกิดผลใช้ได้แล้วป่ะไหนชีวิตของเราใช้ได้เป็นมรรคเป็นผลเป็นมรรคเป็นผล อืมอยู่เช่นนั้น มันคนมี อาหารหิวก็กินมันหิวก็กินมันหิวก็กิน มันก็ไม่ตายนะ แต่คนโกรธแต่มันโกรธไม่รู้จะเปลี่ยนความโกรธเป็นความไม่โกรธมันก็ตายอยู่ในความโกรธ พอมันทุกข์มันรู้จักเปลี่ยนความทุกข์มันเป็นความไม่ทุกข์ก็ตายอยู่ในความทุกข์ ต่อมันหลงไม่เปลี่ยนความหลงให้เป็น ความไม่หลงก็ตายในความหลง มันเกิดมันดับมันตายอยู่ มันก็หลุมฝังศพแห่งภพแห่งชาติ อะไรก็ตายตรงนั้นตายตรงนั้น ไม่ตายคือไม่ตายอย่างไร มันหลงไม่หลงมันทุกข์ไม่ทุกข์คือไม่ตายมันโกรธไม่โกรธ มันเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับกายเจ็บใจเนี่ยไม่จนสักอย่างเลยนะสัมมาสติสัมมาสมาธิในอริมัก ไม่ใช่นั่งหลับตาไม่รู้อะไรไม่ใช่แบบนั้น แล้วเขาก็ขึ้นหน้าขึ้นตาถ้าปฏิบัติทำอยากให้มันสงบ อ้าวหลับตาลงไป อ้าวบริกรรมลงไป รู้ลงไปบริกรรมลงไปพุทโธยุบหนอพองหนอ ลงไปลงไป บางทีก็สงบบางทีก็ตัวแข็งได้ กั้นหายใจสักหน่อยพอมันตามมันตามรู้ไม่หายใจนะกึ๊บเข้าไปเลย ตัวแข็งเข้าไปปฏิเสธอะไรทั้งหมดแล้วบัดเนี่ยไม่รู้อะไรออกมาหน้าซีดไปเลย เสียศูนย์ไปก็ไม่ อ่อนแอไปเลยปวกเปียกไปเลย อินทรีย์อ่อนแอไม่สู้ ไม่สู้เหมือนกับต้นไม้อยู่ในร่มเอาไปปลูก กลางแดดเหี่ยวตายไปเลย เราหัดต้นไม้ ต้นไม้ละอ่อนก็ไปในร่มสักหน่อย แล้วก็ค่อยเอาออกไปกลางแดด อ่าลำลี่ลำไรสักหน่อยเสียงแดด พอจะปลูกงี้ก็ไปไว้กลางแดดจริงๆแล้วก็รดน้ำให้มันตั้งตัว แล้วมันก็แข็งแกร่ง หรือต้นไม้กลางแดดก็หัดเอาเข้าในร่ม ในแดดลำไรลำไรกลับเข้ามากลับเข้ามาเอามาไว้ในร่มในร่มในร่มจนไม่มีเสียงแดดมันก็ปรับเข้ามา มันก็อยู่ได้จนเอาไว้ในห้อง ในบ้านในเรือนได้ เราหัดมันเราหัดชีวิตของเรานะ หัดให้มันรู้มันรู้มันรู้นะมันก็หัดได้ มันอ่อนแอก็เกิดความเข้มแข็ง มันไม่รู้เกิดความรู้ขึ้นมาเกิดประสบการณ์เกิดบทเรียนเป็นสติเป็นสมาธิเป็นปัญญา มันก็ได้ปัญญาได้ สติได้สมาธิจากความเป็นจริงเนี่ยเรารู้สึกตัวเคลื่อนไหวไปมานี่ การเคลื่อนไหวไปมานี่เรารู้สึกตัวเนี่ยเรารู้สึกตัวเราไม่ได้เคลื่อนไหวฟรีๆ เรารู้สึกตัวเรารู้สึกตัวเนี่ย มันฟรีเมื่อไหร่เคลื่อนที่ใดก็รู้เมื่อนั้นเอาประโยชน์จากการเคลื่อนการไหว แต่ไปนั่งอยู่มันจะได้อะไรมันก็ได้นั่ง ได้ความคิดได้การปรุงแต่งๆได้ไม่รู้อะไร ไม่ประสบการณ์ไม่มีบทเรียนจากอะไร นี่เราสร้างขึ้นมามันก็ได้บทเรียนจากการยกมือรู้สึกตัวเอามันปวดมันเมื่อยก็รู้สึกตัวเวลามันปวดมันเมื่อย ได้ความรู้สึกตัวเวลาสุขเวลาทุกข์ได้ความรู้สึกตัวเวลามันหลงได้ความรู้สึกตัวเวลามันได้ต่างๆอันที่มันเกิดกับกายกับใจมันเป็นปัญญาทั้งหมดเลยบัดนี้ แต่ก่อนมีปัญหาบัดนี้มันกลายเป็นปัญญาอย่างนี้นะ นี่ ปฏิบัติธรรมการเจริญสติปัฏฐาน ไปทางนี้รู้อย่างนี้เห็นอย่างนี้ ทำได้อย่างนี้ หลุดพ้นไปได้แบบนี้ ถ้าไม่เห็นมันไม่มีโอกาสที่จะหลุดพ้นได้ สิ่งที่มันจะพ้นได้มันต้องเกิดการเห็น พ้นกายกายสวกายแล้วมันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เราไม่เห็นสมัยก่อนเป็นกู ความทุกข์ที่เกิดจากกูอยู่กับกายเนี่ยโอ้ยมากมาย เป็นได้หลายอย่างเป็นกิเลสตัณหากู กูอย่างนั้นเอากายเป็นเครื่องวัดเอากายเป็นเครื่องบงการ เอาจิตเอาใจเป็นเครื่องบงการเอาเวทนาเป็นเครื่องบงการเอาอารมณ์เป็นเครื่องบงการสั่งการเราเป็นขี้ข้าของกายเราเป็นขี้ข้าของเวทนาเราเป็นขี้ข้าของความคิดเราเป็นขี้ข้าของอารมณ์ต่างๆบัดนี้ อิสระแล้วจากกายจากเวทนาจากจิตจากธรรมมีแต่สติ รู้สึกตัวรู้สึกตัวรู้สึกตัวอย่างนี้